มีมีเหลือเม็ดหนึ่ง
เอ้ยผม เออฝากขอเก็บเอ้ยขอบับหลักด้วยเลย
เจเจได้บัฟลักยัง ได้แล้วนะ
ได้ ไม่ได้พี่เดี๋ยวผมผมกำลังส่งดอก
เอา เอาผมผมส่งผมให้ผมให้เองจะไม่ไม่ต้อง
ขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณครับ
จะได้สบาย
ผมยังไม่ได้แต่งเลยยังไม่ถึงดีไอ้นี่เลย
เอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนรอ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 ยาเข้าเต็มเต็มแล้วเรา ค่อยแต่งงานใหม่
<laughs> ค่อยแต่งหันใหม่
เฮ้ย แดงผมไม่มีเลยว่ะอะไรวะ
เออเอ้า
โอ้โห
เดี๋ยวผมแดงไปแล้วเหรอเนี่ยลืมดู
เฮ้ยจริงดิ
สวยแล้ว
ไอผมไม่ได้ ผมไม่ได้ฮิวนา
ผมไม่มีครึ่งหลอดเลยนะเนี่ย
คือผมก็ไม่มี นิวใหม่โอ้โหน่าจะไม่ทันเริ่มวอลด้วยผมว่าไม่รู้แดงไว้ตอนไหน
ทัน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 เอาหมอเอาหมอมายืนตรงกลางเลยมายืนยืนรอด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาด้วย
ผมฮิว
มีมีหมอสองตัวนะพี่ผมไม่มีปะ
ทันทันเออทันสองตัวทัน
สบายสบาย
นี่เดี๋ยวผมลองอาวุธสิบสามโจมยี่สิบหน่อยไม่รู้เป็นไง รอบนี้ไม่ได้ใช้เวลสองแล้วผมใช้โจมยี่สิบเอา
เฮ้ยเหรอจริงดิ
แต่บวกสิบสามผมอยากผมอยากลอง damage ด้วยว่าแบบว่ามันต่างกันไหม้ต่างกัน
โอ เฮ้ยลองดูบวกสิบสามเป็นไง
แรงนะพี่ถ้าบานสองอะ
อืมอืมอืม
เอาหมอไปตรงกลางนะพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาหมอไปตรงกลางเลยก็ได้
เดี๋ยวหมอหมอไปจะโดนตีตายก่อนไหมเนี่ย
ผมแดงละพอดีเลย
ไปพี่
ผมยังไม่แดง
เอาแล้วผม พี่อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ฐานก็ได้ผมฮิวแล้ว
เฮ้ยผมขาดโอ้ยผมขาดอะไรวะ
ผมรอนี่ด้วย
โอ้ป้ายป้าย ป้าย
ตายหนึ่ง
โอเคครบละไปไป ไปลุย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 
มาผมแดง
ไปพี่
กดทิปไม่กดช็อคยังนะครับ
กดแล้วกดแล้วครบละครบละเฮ้ยบี
กดแล้วกดแล้ว
โอ้ยมีบี
มาบีนี่มาด้วยเลย
ด้วย เอาปั้นเขาก่อนไหม
เอาปั้นกันปั้นกัน ผมยืนแลกกับปั้นเลย
มาผมแก้ให้
เฮ้ย
อุ้ยผมโดนหมัดล็อก นะผมจมยี่สิบนาทีนะครับ
หมัดอะพี่ผม
เฮ้ยผมร่วงเลยเอาหมัดเอาปั้นอยู่เอาปั้นให้ได้ดิเอาปั้นให้ได้ เอาปั้นให้ได้ โอ้ย
ปั้นแต่งเหรอครับเนาะ
ยังยัง ไม่ถึงครึ่งเลย
ผมตีอุ้ยผมร่วง
โอ้ยอยากได้ปั้นเว้ย
<laughs> เยอะจัด
<laughs> ไม่ได้ปั้น
เฮ้ยผมไม่ได้สหายแล้วเนี่ย
ผมได้อยู่นะสหายพี่
เฮ้ยผมผมโดนล็อกเลย
โอ้ยพี่ป้านเต็มเลยทำไม
โอ้โหติดปรสิตด้วย
เนี่ยผมกำลังไป เกิดแล้วเกิดแล้ว
เดินหมออยู่
หมอผมร่วง ร่วงทุกตัว
หมัดล็อกอีกแล้ว
<laughs>
เอาปั้นให้ได้ดิ เอาปั้นให้ได้ เว้ย ปั้นไม่ได้เอาไม่เอาแล้วปั้นนี่มาบวกงั้นบวก เอา
โอ้
ผมตีปั้น
เอาหมัดผมเอาหมัด
โหแล้วหมัด
ให้อยู่พี่
อยู่เอาเอาหมัดให้เชียวผมช่วยตีหมัดอยู่ หมัดกัน
เฮ้ยผมโดนยิง
หมัดล่วงยัง
ร่วงเลย
พิษหมัดให้นะ
ใช้ ใช้โจมยี่สิบ damage ก็แรงอยู่นะ
แรงพี่
เอาเอามันลงเออ
เฮ้ยผมอุ้ย
ลูซิเฟอร์
ตายไปดีจริง
ลูซิเฟอร์
พี่กระบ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 ี่
เอากระบี่กันกระบี่กันเออโดนพิษละ
กระบี่กระบี่
เออไป
ลวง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 
นูเอนูเอ
เวนะครับ
นูเอกัน
เอามาพี่ เอาไอ
แก้
นูเอกันนูเอกันผมยิงนูเออยู่
ผม ผม ผมพิษใส่หมัดไปอะพี่
เอาเหรอ
เวผมรวมนะผมรวมนะเอ้ยหมีวิ่งเขาวิ่ง
เอาเอาหมัดก็ได้หมัดก็ได้หมัดก็ได้
หมัดก็ได้หมัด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 ผมรวมนะผมรวมท่านะ
ครับผม
พี่ยัง
หมัดก่อนก็ได้อืม
เรียบร้อย
สวยแต่
สวย
เอาบีนะครับ
ลูซิเฟอร์ก็ได้ลูซิเฟอร์ก็ได้เขาเข้ามาใกล้ๆนี่
ไหนๆบีก็บี โอเค
รู้รู้รู้พี่รู้ผมผมพิษใส่แล้ว
สวยมากเลย
ผมแก้ผมแก้
ผมช่วยแก้เองแหละ
เนี่ย
เฮ้ยผมคลิกไม่โดนตัว
พี่แล้วผมแก้ให้โอเค
ผมช่วยแก้ผมช่วยแก้
แก้แก้แก้ผมแก้ให้แก้แก้ให้
อืม
เฮ้ยผมโดนหมักล็อตพี่ <laughs> มันล็อกผมแล้ว <laughs> ช่วยด้วยไปไหนไม่ได้เลย ช่วยด้วย
แล้ว
<laughs> โอ้โห โอ
เอาเอารู้
ย
โอ้ยผม
ให้ลงก่อน <laughs> เอารูให้ลงก่อน
ผมไม่ข้างนะไม่หวังเดี๋ยวผมไปช่วยยิง
เอารูให้ลงก่อน
ผมไม่ตีมันนะผมผมไม่ตีมันนะผมไม่ตีมันนะ
เออ
อุ้ยแรง อุ้ยโจมโจมแรงอยู่นะครับเนี่ยเมื่อกี้
พี่ครับผมไม่ได้เล่นเลยมันล็อกผมอยู่ตีมันให้หน่อย
เออเอาเอาเอาช่วยช่วยช่วยเอาหมัดกันเอาหมัดกัน
เออ ตายอยู่นิดนึง
ถอยเอาหมัดกัน
อ่ะผมผมพิษใส่นะผมพิษผมพิษผมพิษ
ครับผมเอาเลย
อ่ะพี่อะ
สวย สวย
นะเกิดแล้วเกิดแล้ว
สวยล่วงล่วงแล้วล่วงแล้วพี่ล่วงแล้ว
ลงยัง สวย
เอาเอพี่เอเอเอ
เอเหรอเอาเอนี่
เอาตัวนี้ก็ได้เอากระบี่ก็ได้กระบี่
ตัวนี้ใกล้ตัวบีกันก็ได้เออบีก่อนก็ได้ บี
โอ้แต่
พี่
ก่อนก็ได้
ใช้ด้วยสองไม่ค่อยหมุนเลยอ่ะ
ไม่มันนั่นไงมันไม่ปานมันไม่ทะลุไงมันก็เลยหมุน
แต่แต่
อืม
ไม่ค่อยหมุนนะ
โอ้แต่แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ยิงแบบลูกซองแรง
อุ้ย
เฮ้ยผมข้างแล้ว
เออไอปานลูกซองก็แรงอยู่นะ พอเอาบีกันนะเอาบีกันเอาบีกันบีกัน
ผมนะ แป๊บนึงพี่ผม
บวกบวก
บีก่อนนะครับ
เก็บตังค์ก่อน
บวกนูเอนูเอ และช่วยยิงเอหน่อยเขาไม่แดงอะ
ได้ อะไรเงี้ย
เขาไม่แดง
กระบี่ใช่ไหมเอหรือว่าใครอ่ะเอไหน
เนี่ย ไม่ไม่นูเอนูเอ
โอ อ๋อนูเอ
ใช่ตัวนูตัวนู
ผมก็มันมีชื่อเอสองคน
เว้ย ผมลืมสลับคุมกับ
อุ้ยเขาโดนหกพันสี่เลยนะพอเขาไม่ข้างอะเมื่อกี้
เออไม่ข้างไม่ข้างก็แรงอยู่
หมุน
พี่ตัวไหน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 
เดี๋ยวผมตายผมตาย เรียกเลยเรียกเลยตัวไหนตัวไหนเอาหมัดก่อนไหม
หมัดก่อนก็ได้ผมยิงหมัดอยู่ผมไม่ได้เดินเลย
หมัดก่อนเนี่ยเอาผมยิงแล้วลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์ต่อ
แล้วเรื่องแล้วเรื่องนั้นรู้ป่ะครับ
ลูซิเฟอร์
กระบี่พี่หลังอ่ะ เฮ้ยผมผมยัดพิษใส่บีแล้วพี่ละมันเอ
ผมยิงใส่
เอา
มันแก้ละ
ใส่ลุงก่อนผมอยากรู้ damage อะ ว่าต่างเยอะแบบ
ผมแก้ละ
เฮ้ยผมแหลกจังวะเอากระบี่ก็ได้พี่
เอาไปกระบี่กันกระบี่กันเออ
อ่ะ ผมยัดพิษไปแล้วพี่
สวย
ตาย
ล่วงแล้ว เอาใครครับ
เอาหมอแป๊บนึงเอาหมอเอาหมอมันหน่อย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตีปั้นก่อนเก็บเม็ดก่อน
สวยเอาปั้นเอาปั้นก่อนปั้นก่อนเออ เฮ้ยผมบั๊กว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
บวกแค่เอาหมัดกันมัดกันมัดกัน
ผมแก้ให้พี่แล้วเมื่อกี้อ่ะ
เงิน
แล้วเอาหมัดกันนะ
ได้ครับยิงอยู่เฮ้ยหมัดไม่ข้างด้วยผมยิงเขาเจ็ดพัน
ผมช่วยแก้แล้ว เฮ้ยผมคลิกไม่โดนว่ะเออล่วงละนูเอนูเอเออไม่ใช่ไอไอกระบี่กระบี่เอ
โอ้เก้าพัน
เออกระบี่เอ เออ
ลงแล้วลงแล้ว
ลูลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์
รวมรวมรวมท่ารวมท่า
ผมรวมท่าละ
อ่ะ
สวย
เรียบร้อยพี่
สวยสวย
แก้เขาแก้พี่ผมผมพิษให้ทีนึงเอ้ยผม พิษให้ทีนึง
เออสวย
อืม
สวยมากเลย
รวมพี่
ล่วงไหมเออ
เฮ้ยผมโดนล็อกอีก
ผมก็ล่วงเหมือนกันว่ะ
มันล็อกผมพี่ <laughs> โอ้โหโคตรโอ้โหปล่อยกูไปเถอะ เอา
<laughs>
ผมพิษได้แล้วพี่
เอาหมัดหมัดอีกที
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิง
สวย
อ่าลงแล้วลงแล้ว เอาใครครับ
กระบี่ก็ได้พี่เอ้ยนี่นี่หนูเอนะพี่
โนเอเหรอ
เอาก็ไอ
แต่นะ ไอไอไอกระบี่กระบี่กระบี่กันกระบี่กัน
เอาตัวไหนพี่ตัวไหนตัวไหน
เออกระบี่กัน
กระบี่
โอ้ยผม
มันเยอะ
ผมข้างนี่
อ่ะพี่อ่ะอ่ะอ่ะยัดพิษละ
เออ กระบี่กัน โอ้ย
เขาแก้เขาแก้เขาแก้พี่
ธนูฟรีเกินว่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยล่วง
โอ๊ยโอ้โห โดนโนยิง
โอ้ เดินออกมาหน่อยดิ ออกมาหน่อย
นั่นนึงผมตายอยู่
เฮ้ยโอ้ยเอาหมัดกันหมัดกันโอ้ยเดินไม่ได้เลย
อยู่ด้วยกันพี่เราอ่ะ
หมัดก่อนนะครับ
เอาผมผม ผมผมยัดพิษหมัดไปแล้วพี่ อ่ะ เขาแก้พี่เขาแก้ โอ้โหเดินไม่ได้
เอาไป
โอ้โหไอ้หมัด
ผมไม่แดงนะ
ผมว่าไม่แดงอะ
เดี๋ยวนะ คลิกหมัดไม่โดนด้วยโอ้โห
โอ้โหพี่
ผมไม่แดงยิงเข้าเข้าเก้าร้อย
ผมโดนหมัดรัวเลย
อืม
ผมตีป้านก่อนนะพี่
เออเดี๋ยวเอาปั้นกันเอาปั้นกัน
เฮ้ยทำไมผมแก้ไม่ได้เป็นเดี๋ยวติดปรสิตเหรอ
โอ้โห นินแม่งแรงไม่หายเลยของพี่ของมันนะพี่
ในเนี่ยดีจีเบิร์ดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยผมไม่แดงว่ะไม่งั้นผมบวกเฮงนะ เอาปล่อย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 ก่อน
อืมผมแดงแล้ว
ยิงช่วยยิงหมัดเดี๋ยวยิงบียิงอะ
อ่าผมแดง
ผมอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างนอก ลงไหมบีลงยัง นูเอดิได้ไหม
โอ้ยเป็นหนึ่ง นูเอะครับ
ปล่อยปล่อยดีเจกันเออปล่อยดีเจกันมันธนูมันฟรีเกินนะ
ผมผมผมมาอยู่ฐานมันนะพี่ ทำภารกิจอยู่
โอเค สวย
โอ้โห
โอ้โห
ผมไปหาพวกพี่ไม่ได้แล้วนะ
ไม่โดนล็อกอยู่ตรงเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> เอาดีเจรวมดีเจ
<laughs>
ได้รวมดีเจ
ผม
ลง
ผมช่วยแก้
ผมไปหาพวกพี่ไม่ได้แล้วครับ ลาก่อนนะพี่
<laughs> เจอกันพรุ่งนี้ <laughs> เฮ้ยผมติดผมติด
เจอกัน เจอกันไฟหน้าเลยครับพี่ไม่เป็นไรผมผมตีตัวตัวบ้านมันอยู่พี่ผมตีตัวเกิดแถว
<laughs>
มีตัว
นี้อยู่
เฮ้ยแล้วผมผมผมติดเออได้ละได้ละ
รู้สึกถึกถึกขึ้น รู้สึกเขาถึกถึกขึ้นนะเขาไปออฟอะไรมาผมว่าเขาใส่กันวีก่อกันวี
อ๋อเหรอ
ใช่
เออผมว่าผมยิงเข้าสองพันกว่ากว่าเองปกติสามพันกว่านะ
ผมก็
เอาเรื่องว่ะ
ผมรู้สึกว่าผมใส่เวลสองดีกว่า <laughs> ไม่ค่อยหมุนเลย
เออไม่ค่อยหมุน
เอาพี่เล่นกันไปเลยนะผมอยู่กับหมัดพี่เอาเลยพี่ไม่มีหมัดรบกวนใจแล้ว
ยังไม่หลุดเหรอยังไม่หลุดเหรอ
ยัง <laughs> ไม่หลุด
มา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 ผมมาช่วยยิง อยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ตรงไหนอะเจ
อยู่ในบ้านมาเลยพี่
ในบ้านเลยเหรอ
ใช่ไม่ต้องมาก็ได้พี่ผมดึงมันไว้
มาแล้วมาเลย
เออมันไปแล้วมัน เฮ้ยเอาเอาเลยเอา
เอาพิษมันดิพิษมัน
เอาพิษพิษเอ้ยผมเอาพี่พิษ
เออ สวย
จอกอจอกอพี่จอกอจอกอ
สวยสวยเออหลุดแล้วไป
โอ้ย
ไปพี่ขอบคุณครับ
กระบี่โคตรถึกเลย
โอ้โหติดงึบเลยไปไหนไม่ได้เลย
ชิลู ดีครับชิลู ชิลูไปแล้ว เดี๋ยวผมโนเอดิโนเอสักตัวดิ
นูเออะครับเขาข้างอยู่เปล่าวะ
เขาอยู่เขาอยู่ล่างหลังโอ้ยผมโดนหมัดล็อก เขาข้างอยู่อะ
พี่อยู่ไหนอะผมผมผมช่วยผมช่วย
ผมโดนหมัดล็อกอยู่เออ เออเพมันเออสวยสวย
เฮ้ยผมโดนเหมือนกันเอาดิ
สวยเจ
ยิงยิงยิง
โอ้ยยิงไม่ได้เลยว่ะ
ตีตีตี
เออเออหลุดละ
ผมแก้อ่ะผมช่วยแก้ผมช่วยแก้พี่ออกละ
หลุดละหลุดละเอาโนเอดิ
โอเค
โนเอดิสักตัว
เฮ้ยผมไม่
นูเออะครับ
ผมไม่มีผม
ครับผมอยู่ตรงกลางเขาอยู่ตรงกลางนะ
ผมไม่มีลูกแก้ว
สวย
อุ้ยผมร่วงก่อน
หกพัน
ผมติดปรสิต
แปดพันล่วงดี ล่วงดีอะไรวะ เกือบ
นี้ผมร่วงก่อนเมื่อกี้ไม่น่าเขาอาจจะร่วง
เกือบเกือบเกือบใช่เกือบ เอ้ยผมโดนหมัดล็อกผม จบละเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่อยู่ไหน
หมัด หมัดตรงกลางเลยตรงกลางนี่โดนล็อกอยู่ตรงกลางนะ
อืม ผมกำลังวิ่ง
โอเคโอเคโอเคพี่
อืม
โอ้เซ็งเลยเจอหมัด เดี๋ยวนึงนะผมกำลังไป
นะผมแก้ให้แล้วผมแก้ให้แล้ว
มันมันแก้มันแก้หมัดล็อกได้ไหมเออ
หมัดเนี่ยครับ ลุกแล้วลุกแล้ว
ไม่ได้เว้ยเออหลุดละหลุดละหลุดละ
ได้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 พี่
เอาใครครับ
เอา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 นี่แน่โอ้ยเดี๋ยว กำลังจะบอกเอานูเอก่อน
ผมแก้ให้
เฮ้ยพี่ผมมันมันมาล็อกผมละอยู่อยู่เมืองมันอยู่ฐานมันเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงผมพี่ไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงผม
โอ้ยผมไม่ข้าง
<laughs>
ไม่ต้องห่วงผมพี่ไม่ต้องห่วงผมเลยไม่ต้องห่วงผม
ลองดูเอาเฮง
<laughs> โอ้ย
ลองเอาเฮงดิ
โอ้ย
ลองเอาเฮงคนหนึ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยสวมหมดอะไรวะ
ไปไหนไม่ได้เลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรผมเดินหมอเล่นอยู่พี่
ปั้นกันแป๊บนึงผมปั้นกันแป๊บนึง
โอ้ยร่วง
อุ้ยแกผมหมดนี่หว่าพี่
แก้ผมก็จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่ผมหมดเลยอ่ะ
แก้ แก้ผมเหลือสิบเมตร
เออพี่ผมตายละเรียบร้อย
หน่วยทีดิโอ้ผมไม่แดงแล้ววะ ไม่แดงก็เอาวะ
เออผมว่าไม่เป็น
โอ้ยยังไม่ได้ยิงเลย โหเขาเยอะจัดเลยว่ะ
ผมเขาติดตัวกำลังยิงเลย
เขาเยอะจัดเลย
เอ้ยผมผม สหายทั่วล่าผมหมดอ่ะพี่โอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมันมา
ได้แล้วช่วยช่วยช่วยยิงหมัดหน่อยช่วยยิงหมัดหน่อย
อ่าผมยิงโอ้ยล่วงมาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยผมยังแก้แก้ไม่ทันเลยโทษทีครับ
พอพอไม่ข้างแล้วผมบางจัดเลยอีกนิดเดียวผมข้างแล้ว
เออหมัดลง ผมใกล้จะข้างเหมือนกัน ถอยกันถอยกันโอ้ข้างละข้างละ
เกิดเร็วเกิดเร็ว
โอ้ผมล้มแล้วพี่
เอาใครครับ
B for B อยู่
อ่าล่วงแล้วล่วงแล้วเอาใครครับ
เปลี่ยนก็ได้วะนูเอก็ได้วะ
นูเอหรือนู ผมแก้ให้
เออนูเอดิ สวย
ไอ้ยผมมาละ
สวย
คิดดูครับ
เฮ้ยลูกแก้วหมดเสียดายว่ะ จังหวะนี้โอ้โห
โอ้ยกำลังนี่เลย
ไม่งั้นนะ
เออ
โอ้ผมร่วงนะ
อุ้ย คุณดู
แก้ผมก็จะหมดละ
เดี๋ยวผมเอา
โอ้ยหมัด หมัดเขาข้างอีกแล้วเหรอเนี่ย ล่วงแล้วหมัดล่วงเอาผมก็ล่วง
ผมกำลังไปพี่ผมมามันมาตีหมอผมที่บ้านเดี๋ยวผมมาถ่ายข้างล่างนึง
เฮ้ย
พี่กระบี่กระบี่อยู่หลังกระบี่กระบี่กระบี่
กระบี่หลังเหรอเออเอากระบี่กันกระบี่กัน
แล้วมันเกิดแล้ว
เอ้ย เอา
เฮ้ย
กระบี่เขาก็ถึกในเรื่องเลยนะ
บีกันเออ เออสวย
กระบี่เขาถึกอ่ะ
อุ้ย
สวยพี่แล้ว พี่แอ๊ถอยก่อนพี่แอ๊พี่แอ๊กลับกลับกลับบ้านก่อน
โดน ผมโดนอะไรวะ
แล้วผมขอลอง damage หน่อย
หนึ่งนาทีสุดท้าย อ่ะ บอกอีกทีหนึ่งดิ
อุ้ยม่วง
แดงเหลือหนึ่งนาทีพอดี
หนึ่งนาทีเร็ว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 ผมรีบเกิด
ผมมาพี่ผมมา
ไปไปไป
โอ้โหเกิดอย่างช้า
ผมมีสองลูกแก้วละ ลองดูดิ
ตายนูเอเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมเออ นี่ผมมาบวกโนเอนี่ เอาเลยเอาดิ
ผมไม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะผมเก็บลูกแก้วนึงนะพี่
หนึ่งนาทีสุดท้าย เอามันให้ได้สักตัว มาแล้วนี่ เอา ยิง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  โอ้ไม่ได้ดูเขาไม่ได้ดูตัวเอง
เฮ้ยหก
เขาไม่ได้ดูตัวเองอุ้ย
ผมติดปรสิตอ่ะ
ผมไป ผมไปไม่ได้นะพี่หมัดล็อกผมอยู่
โอ้ ไม่ไหววะ
โอ้ย
ไม่ไหว เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
โอ้ย
ผู้ไม่ โอ้ <laughs> ไม่เราไม่มีนิน
ลอย
เราไม่ไหว ต้องเปลี่ยน
ผมโดนล็อก
โหเมื่อกี้ผมติดปรสิตแต่ตีไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร มันอยู่ มันอยู่รอบนี้ มันอยู่ คนละน้อย คนละน้อย ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เอาหมัดได้ไหมอ่ะ
เออเออ หมัดนี่ตัวป่วนมากเลยวะ
ผมไม่ได้เดินเลยอะเมื่อกี้ผมจะไปเข้าไปช่วยเมื่อกี้โอ้โหเดินไม่ได้เลย
มีลูกแก้วแต่ไม่ได้เดินนะ
ใช่พี่โอ้โหหมัดมันล็อกผมไว้ตอนที่เรานัวตรงกลางเมื่อกี้
เอ้ยเสียนัด เสียนัดต้มผมละ เขาบอกว่าเขาจะลงงั้น ไม่มา หลับเลย หรือว่าไปหรือว่าไปกินเหล้าผมก็ไม่รู้
เห็นไข่ไปกินเหล้าอยู่
มันต้องต้องมีนินอย่างน้อยสักสองตัวพี่อีก
เห็น
เออมีนิน
ตัวหนึ่งโดนล็อกอยู่
มีนินสองจอ
เออ
พอดีเลย สวยมาก
ใช่
อ่ะผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ เก็บยาไว้ เก็บยาไว้พรุ่งนี้
มาก ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับไป
สวัสดีครับ
จบแล้วครับ สวัสดีครับ มาเจอกันใหม่รอบหน้านะครับ บ๊ายบายครับ ไปละ